วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงกัน แต่มันจะเป็นเรื่องบนเตียงในอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นเรื่องบนเตียงในแต่ละ generation Gen Baby Boomer
Gen X
Gen Y นะสุดท้าย Gen Z หรือ Gen Z ว่ามีความแตกต่างกันยังไง แต่ละ generation มีความชอบเรื่องของเซ็กส์เรื่องของเรื่องบนเตียงเนี่ยแตกต่างกันหรือเปล่า
เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างละเอียดอ่อนมากเลย เพราะว่าในแต่ละเจนอะก็จะมีในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาเนาะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตั้งแต่ Gen Baby Boomer ถึง Gen Z กันเลย
เรื่องบนเตียงใครว่าเรื่องเล็ก เซ็กของคนแต่ละเจนเป็นยังไง ใครยืนหนึ่ง เดี๋ยวรู้กัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่นั่งเล่นกับหมอ The Secret of Health วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงกัน แต่มันจะเป็นเรื่องบนเตียงในอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นเรื่องบนเตียงในแต่ละ generation ว่ามีความแตกต่างกันยังไง แต่ละ generation มีความชอบเรื่องของเซ็กส์เรื่องของเรื่องบนเตียงเนี่ยแตกต่างกันหรือเปล่า
เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างละเอียดอ่อนมากเลย เพราะว่าในแต่ละเจนอะก็จะมีในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาเนาะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตั้งแต่ Gen Baby Boomer ถึง Gen Z กันเลย
ก็อันแรกก่อนเลยก็คือ Gen Baby Boomer อ่า Baby Boomer เนี่ยจะมีลักษณะของการที่ จะรู้สึกว่าต้องเป็น private ต้องเป็นความส่วนตัว ต้องยึดถือเรื่องของความรัก ความ ใกล้ชิดอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องของอารมณ์ที่เราต้องรู้สึกกับฝ่ายตรงข้ามเสมอ เราถึงจะยอมมีอะไรด้วย หรือว่าเราจะอยากมีอะไรด้วยก็ต่อเมื่อเรามีอารมณ์ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะทดลองอะไรใหม่ๆ หมายถึงว่าจะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆแบบ one night stand เนี่ยมักเกิดขึ้นน้อยมากๆ หรือในบางคนที่เอ่อถ้าไม่ได้รู้สึกอะไรเนี่ยก็จะไม่ยอมเลย คิดว่าแบบว่าไม่สามารถจะแบบว่ามีเซ็กส์โดยที่ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความรักหรือไม่มีความผูกพันเนี่ย อันเนี้ยจะค่อนข้างเกิดน้อยมากสำหรับ Generation Baby Boomer และก็อีกอย่างหนึ่งคือ Gen- Generation Baby Boomer เนี่ยยังไม่ยอมรับเรื่องของ oral sex เท่าไหร่
ทีนี้ Gen X เนี่ยก็คือเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นเนาะเขาก็จะมองว่าเรื่องเซ็กเนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมทางเพศที่ให้ความพึงพอใจได้ก็คือไม่ได้มองว่าเป็นการทำเพื่อการมีลูกอย่างเดียวเนาะมองเป็นเรื่องของความบันเทิงได้แล้วก็เจนเนี้ยก็ยังให้ความสำคัญต่อคู่นอนของเราเนาะทำยังไงก็ตามให้เออคู่นอนพึงพอใจก็คือเหมือนใส่ใจฝ่ายตรงข้ามอ่ะเจนเนี้ยก็คือจะเริ่มมีความรู้สึกพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะแถมเจนเนี้ยในเรื่องของการออกไปข้างนอกเนาะไปร้านกาแฟไปดูหนังฟังเพลงข้างนอกบ้านอ่ะจะยังไม่ค่อยมีเขาจะค่อนข้างใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นเจนเนี้ยจะถือว่าเป็นเจนที่ค่อนข้างติด skinship มากๆสามารถอยู่บนเตียงกันได้ทั้งวันอะไรแบบเนี้ยก็เป็นได้
สำหรับ Gen Y นะก็ต้องบอกว่าเป็น Gen ที่ มีความชอบในเรื่องเซ็กส์มากพอสมควรเนาะอันนี้จากการศึกษาเลยนะ สิ่งหนึ่งที่เป็นการเรียนรู้เริ่มต้นของ Gen Y เลยก็คือว่าเริ่มจากหนังสือก่อนหนังสือว่าวิวอะไรต่างๆเนาะแล้วก็พัฒนามาเป็นในกลุ่มของ ซี ดี เนาะพอในกลุ่มของ ซี ดี เนี่ยก็ต้องพูดถึงเลยที่เราขายกันแบบตามตลาดหน้าตามคลองถมนู่นนั่นนี่เนี่ยมีหนึ่งในดาราไอดอลหรือว่าเป็นอาจารย์ของกลุ่ม Gen Y เลยก็คือเอ่อพี่แนทนะครับเนาะที่เอ่อเราแทบจะทุกคนที่จะได้ดูกันแล้วก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จากพี่เขานะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการ adopt เทคโนโลยีต่างๆเริ่มขึ้นแล้วเรามีการต่อเน็ตบ้านแต่ขึ้นมาพวกนี้อะไรพวกนี้เราก็สามารถเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเพื่อดูภาพเหล่านี้หรือว่าดูอาจารย์หรือว่าศึกษาเรื่องนี้ได้เพิ่มมากขึ้นก็จะเห็นว่ามีเรื่องของการเปิดความหลากหลายมีการรับในเรื่องของการมีเซ็กซ์ตามหนังโป๊ต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นได้รวมถึงเริ่มมีการใช้แอปหาคู่ใน Gen Y แล้ว Gen Y เนี่ยก็มีเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้แอปหาคู่เลยอาจจะไม่ได้มาเพื่อเซ็กซ์อย่างเดียวอาจจะเป็นการพูดคุยอาจจะสามารถมาทำความรู้จักกันแล้วก็จะเห็นว่าด้วยเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากหนังสือ ซี ดี อินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ Gen นี้เนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็สามารถ adopt ในเรื่องของการมีเซ็กซ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาในอยู่ที่เป็นชีวิตจริงเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็มีงานวิจัยเนี่ยบอกว่าใน Gen Y เนี่ยชอบความหลากหลายชอบความตื่นเต้นแล้วก็ชอบการมีเซ็กซ์ในรูปแบบใหม่ๆก็จะเห็นว่ามีเรื่องของการ oral sex anal sex อะไรต่างๆเนี่ยเริ่มมีในกลุ่มที่เป็น Gen Y นี่แหละ
ส่วน Gen Z เนี่ยก็คือกลุ่มที่เกิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ขึ้นไปเนาะ ปัจจุบันก็อายุประมาณแบบ สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ปี กลุ่มเนี้ยพูดง่ายๆเลยก็คือโตมากับโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นในเรื่องของเซ็กเนี่ยจะเปิดกว้างมากๆ ทั้งละครหนังอะไรอย่างเงี้ยก็คือภาพมันไม่ต้องเซ็นเซอร์เหมือนสมัยก่อนแล้วอะเพราะฉะนั้น Gen Z อะก็คือมีแนวโน้มที่จะยอมรับในเรื่องของ oral sex การสอดใส่ทางทวารหนัก หรือว่าการใช้ sex toy แม้แต่พวกความลื่นไหลทางเพศเนี่ยก็คือกลุ่มเนี้ยจะยอมรับได้ได้ง่ายเหมือนเป็นเรื่องปกติเลย แล้วถ้าอยากให้แต่ละ gen เนี่ยประทับใจมีวิธีอะไรบ้าง
แต่ก็มี guideline ในแต่ละ gen แล้วกันเนาะก็เป็น trick เล็กๆแล้วกันเริ่มที่ Generation Baby Boomer กันก่อนก็ต้องบอกว่าในอายุที่หกสิบปีขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้หญิงฝั่งผู้ชายเนี่ยก็ drop ลงเยอะแล้วสมรรถภาพทางเพศบางคนเนี่ยก็คงไม่เหมือนวัยหนุ่มวัยสาวเนาะก็อย่างเคสที่เจอคนไข้จริงเนี่ยแต่ปกติแล้วเนี่ยเขาก็มีแบบโอ้โหสามเดือนครั้งสี่เดือนครั้งแล้วก็มีไปเพื่อแบบให้ให้เสร็จเสร็จไปครั้งหนึ่งอ่ะแต่จริงๆแล้วด้วย gen นี้เนี่ยด้วยความที่เป็นตัวเขาเนาะเขาชอบเรื่องของความแบบ ชอบความรักชอบความให้การยกย่องทำให้เขาเห็นเรื่องของแบบความใส่ใจอันนี้คือเป็นประเด็นหลักของคน Gen Baby Boomer นะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการมีเซ็กส์ของ Gen Baby Boomer หรือ Gen B เนี่ยเขาชอบเรื่องของลักษณะที่เป็นแบบเหมือนความโรแมนติก คิดง่ายๆเหมือนเราเปิดเพลงช้า เปิดเพลงแจ๊สอยู่ในห้อง แล้วก็สร้างบรรยากาศอยู่ในห้องเนี่ยให้มันรู้สึกว่าค่อนข้างแบบโรแมนติก เพราะต้องบอกว่าเวลาทำกิจกรรมของวัยนี้อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเท่ากับในวัยที่เป็นวัยหนุ่มวัยสาวหรือว่า Gen X Gen Y อะไรแบบนี้แหละ ก็ต้องทำให้บรรยากาศต่างๆมันรู้สึกว่ามีความพิเศษ มีความโรแมนติก ดังนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสุดท้ายของในวัย Baby Boomer เนี่ย ต้องให้ความสำคัญ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่สามารถสร้างความประทับใจได้ เจนนี้ก็จะรู้สึกว่าชอบนั่นเอง
และ Gen X ล่ะ
ก็ถ้าเป็น Gen X เนี่ยก็ต้องบอกว่า Gen X มีความชอบเรื่องของความใส่ใจ ความใกล้ชิด แล้วก็ชอบคนปากหวาน เวลาบอกรักบอกคิดถึงบอกเรื่องของความห่วงใยอะไรต่างๆเนี่ยจะสามารถมัดใจ Gen X ได้ แล้วก็ขณะทำกิจกรรมเนี่ยสามารถพูดเรื่องของความรักได้ เป็นเจนที่ชอบให้พูดเรื่องของแบบว่าฉันรักเธอขณะทำกิจกรรมเนาะจะได้แต้มเพิ่มมากขึ้นในการที่ทำกิจกรรมสำหรับ Gen X ด้วย แล้วก็สำหรับ Gen X เนี่ยจริงๆแล้วอีกทริคหนึ่งคือสามารถบอกได้ว่าอยากทำแบบไหนอยากทำท่าไหนเนี่ย Gen X เนี่ยพร้อมที่จะรับฟัง
ส่วน Gen Y เนาะเขาก็จะเริ่มชอบความตื่นเต้นแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการแบบสรรหาท่าทางใหม่ๆ อุปกรณ์ใหม่ๆเนี่ยมาทำให้กิจกรรมบนเตียงอ่ะมันไม่น่าเบื่อเนาะแล้วก็ถ้าจะให้ดีสำหรับ Gen นี้เลยคือ เราต้องแคร์คู่ของเราว่าเธอชอบแบบนั้นไหมเธอชอบแบบนี้ไหมอันเนี้ยเธอเสร็จหรือยังก็คือการที่เราแคร์คู่ของเราอ่ะจะทำให้ทั้งสองฝ่ายอ่ะประทับใจกันมากขึ้น
สุดท้าย Gen Z หรือ Gen Z เนี่ยก็ต้องบอกว่าออชอบเรื่องของความหลากหลาย ชอบเรื่องของความตื่นเต้น คล้ายๆเหมือนกับที่แบบว่าสั่งอาหารผ่านแอปอะวันนี้อยากกินแบบนี้ วันนี้อยากกินแซ่บกินหวานกินเปรี้ยว กินน้อยกินมาก สามารถพูดคุยแล้วก็บอกกันได้ แล้วก็สามารถจัดให้ได้ด้วยว่าอยากกินแบบไหนในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเนี่ยในเจนนี้ยอมรับความหลากหลายในรูปแบบมากๆเลย แล้วก็ชอบแบบอะไรที่แบบว่ามีความตื่นเต้นในการทำกิจกรรมเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่าต้องมีการทริคที่จะมัดใจก็คือต้องมีอะไรสนุกๆเข้ามาร่วมด้วยยกตัวอย่างเช่นในการที่ทำ sex toy ในบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลง มีการจัดคอสเพย์นู่นนั่นนี่ก็นำมาใช้เป็น trick สำหรับมัดใจของ Gen Z ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในเรื่องของแบบความหลากหลายต่างๆเนี่ยหรือว่าความที่ทำให้ตื่นเต้นต่างๆเนี่ยควรจะต้องมีการพูดคุยกับคู่ของเราก่อนแปลกได้นะแต่อย่าพิเรนนะหมอขอเตือน
หวังว่าทุกคนจะได้เห็นการเติบโตแล้วก็มุมมองของเรื่องบนเตียงของคนแต่ละเจนเนาะว่าสังคมวัฒนธรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงอายุเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญมากๆเลยในเรื่องของเรื่องบนเตียง แต่ไม่ว่าจะเป็นเจนไหนก็ตามเนาะการสื่อสารระหว่างกันการเข้าใจกันรับฟังให้เกียรติ ก็สามารถสร้างความสุขได้ในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะอยู่ในเจนไหนก็ตาม
แต่อย่าลืมเรื่องของการคุมกำเนิด แล้วก็การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะ ไม่ว่าเจนไหนเนี่ยก็ต้องมีเซ็กส์อย่างปลอดภัย The Secret of Health แล้วมานั่งเล่นกับหมอใหม่นะครับ
แล้วถ้าอยากให้แต่ละเจนมีวิธี
เริ่มแล้วเหรอเนี่ย
ยูเขียนเอาประโยคนี้ให้เราไหม สามารถสร้างสุขได้ในทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเจนไหนเป็นมาต่อให้เราข้างล่าง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราของเราก็ยากแล้ว
Gen Gen Y คุยกันไม่รู้เรื่อง
เออเออกูก็ง่าย
พอดไหม กล้องอะ
แต่แต่ แต่กลับมาตรงนี้
นะไม่ว่าเจนไหนเนี่ยก็ต้องมีเซ็กส์อย่างปลอดภัย The Secret of Health แล้วมานั่งเล่นกับหมอใหม่นะครับ
พี่ทำได้ดีมากค่ะ
คิดได้เป็นครั้งแรก
เอาเป็นปวดสั้นเลย
<laughs>